เล่นทะลุ 100 ชั่วโมงแล้ว แต่ก็ยังเล่นไม่จบ Hollow Knight Silksong สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ค่ำคืนวันที่ 22 สิงหาคม ไม่ใช่สิงหาคมนี่กันยายนแล้วนะครับ ก็วันจันทร์นี้ผมเองก็เพิ่งปราบบอสนะครับ ตัวหนึ่งในตัวเกม Hollow Knight Silksong ไปได้สำเร็จนะครับ ก็เรียกว่าเจอกันตั้งแต่ตอน 5 โมงเย็นนะครับ จะมาปราบได้ก็เกือบเกือบจะ4ทุ่มนะครับ ใช้ระยะเวลาไปก็ประมาณเกือบเกือบจะ 5 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ และที่ผมหายหน้าหายตาไปประมาณ 3 วันเต็มๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพื่อนๆ ก็เพื่อที่จะ ไปพักผ่อนนะครับ แล้วก็ เตรียมความพร้อมในการเล่นตัวเกม Hollow Knight Silksong ต่อนี่แหละนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าก่อนที่ผมจะเข้าสู่ Act 3 ได้นะครับ ในการจบ Act 2 นั้น เงื่อนไขที่จะเข้าสู่ Act 3 ก็จะต้องทำพวก side quest ต่างๆ ที่ยังตกหล่นอยู่ให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ และผมเองตอนที่ทำทุกอย่างได้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้ว เพื่อที่จะเข้าสู่ไปตัว Act 3 ก็ต้องบอกเลยว่าสรุปผลในเรื่องของตัวชั่วโมงออกมา ผมก็ตกใจตัวเองนะครับว่าโหมันทะลุ 100 ชั่วโมงไปอย่างเป็นทางการนะครับทางการเลยและเพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าโหทำไมใช้ระยะเวลาในการเล่นตัวเกมเนี่ยยาวนานจังนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่ตัว Act 3 ก็ต้องบอกนะว่าผมเองเล่นตั้งแต่ตอนต้นนั้น โดยที่ไม่ได้มีพื้นฐานตัวเกม Hollow Knight ภาคแรกมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวคู่มือนะครับในการเล่นนะครับหรือจะเป็นเทคนิคในการเล่นแม้จะเป็นในเรื่องของตัวการเก็บไอเทมเองก็ดี หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการพิชิตบอสในแต่ละจุดนะครับเรียกว่าใช้ความสามารถหรือว่า skill ของตัวเอง แล้วก็ความอดทนนะครับในการที่จะเล่นตัวเกมนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดนะครับในการที่จะเข้าสู่ Act 3 ได้นั้น มันก็เกินความสามารถของผมนะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมากกว่านั้นอย่างแน่นอน และบางจุดนั้นก็ต้องบอกเลยว่า ถ้าไม่มีไกด์ก็ไม่รู้ว่าจะคิดได้ยังไงนะครับเพราะบางจุดนั้นมันยากจริงๆนะครับก็เลยก็ต้องยอมเปิดไกด์ในบางจุดดูนะครับประมาณสัก 2-3 จุดนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยไม่ได้เป็นส่วน ที่จะทำให้ ความต้องการในการเล่นตัวเกมของผมที่อยากจะได้ความยากหรือว่าความหัวร้อนแบบอย่างจัดเต็มลดน้อยแต่อย่างใดนะครับดังนั้นพอเมื่อเข้าสู่ตัว Act 3 ได้ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหความยากมันทวีคูณมากขึ้นกว่า Act 1 Act 2 อย่างชัดเจนนะครับเหมือนกับที่เพื่อนๆหลายๆคนบอกไว้ในหลายๆคอมเมนต์เลยนะครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับและสุดท้ายเองผมเองก็รับรู้แล้วนะว่าตัวเกมนี้เล่นกับตัวสภาพจิตใจของผู้เล่นนั้นได้อย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะคนที่เล่นเกมแนวแอคชั่นก็จะมี ทักษะหรือว่า skill เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนั่นก็คือในเรื่องของตัวการควบคุมสภาวะของตัวจิตใจนะครับโดยเฉพาะการเล่นแบบเกมแนว แอคชั่นในลักษณะแบบนี้แหละนะครับก็อยากจะต้องการที่จะจบเกมให้มันได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับอันนี้ต้องบอกเพื่อนๆนะว่าทางผู้พัฒนาค่อนข้างที่จะ มีการวางแผนหรือว่าวางหมากไว้ค่อนข้างที่จะรัดกุมแล้วก็เล่นกับสภาพจิตใจของผู้เล่นเนี่ยได้เป็น ตามแต่ละ Act มากเลยทีเดียวนะครับ Act 1เนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นแบบระดับ Easy นะครับแล้วก็มาเป็น normal แล้วก็พอ Act 3เนี่ยก็เป็นระดับ hard นะครับระดับยากก็ต้องบอกเลยว่า พอเป็นระดับ ความยากแบบสุดๆในช่วง Act 3เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าการที่จะใช้เทคนิคการลุยการบุกนะครับหรือว่าเป็นการต่อสู้ที่แบบดุดันเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้วนะครับเพราะว่าตัวบอสที่ผมเจอเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันสามารถที่จะฆ่าได้โดยที่ ไม่ต้อง ใช้ ในเรื่องของตัวไอเทมหรือว่าตัวช่วยอื่นๆมากสักเท่าไหร่นะครับเรียกว่าใช้เทคนิค พื้นฐาน basic นะครับที่เราได้เรียนรู้มาตั้งแต่ใน Act 1 Act 2 นั่นแหละเอามาใช้นะครับแต่ถ้าหากคนไหนที่คิดว่าตัวเองแน่ตัวเองเจ๋งนะครับบางครั้งก็อาจจะต้องเสียท่าเสียรู้ ได้เช่นกันนะครับเหมือนเช่นผมนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยผมก็ ใช้ไอเทมต่างๆเนี่ยจัดเต็มนะครับแล้วก็ใช้การโจมตีที่เรียกว่าจะต้องมีการปิดเกมให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับเพราะบอสตัวนี้นะครับมันจะมีการเคลื่อนไหวในบางจุดนั้นค่อนข้างที่จะดูเชื่องช้าเหมือนกับอ่านเกมได้นะครับแต่อย่าลืมว่าทางผู้ออกแบบหรือว่าทางผู้พัฒนาเขาเหมือนกับให้ บอสมีการ บล็อกได้นะครับหรือว่าจะมีการเคาน์เตอร์นะครับกลับได้ซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้แหละมันจะทำให้ผู้เล่นนั้นเสียรู้นะครับเสียรู้ได้เลยเพราะว่าการโจมตีที่เราต้องการความดุดันการจบเกมให้มันเร็วนะครับบางครั้งมันก็จะเปิดช่องโหว่ให้ โดนโจมตีสวนกลับได้และเมื่อเราโดนโจมตีเข้านะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของตัวสภาพจิตใจแล้วเพราะถ้าหากใครที่หัวร้อนง่ายอย่างเช่นผมนะครับหรือมีการควบคุมอารมณ์จิตใจได้ไม่ค่อยนิ่งพอนะครับก็ต้องบอกเลยว่าพอโดนโจมตีปั๊บนะครับต้องการที่จะเอาคืนใช่ไหมครับถ้าใครดูมวยเนี่ยก็จะรู้เลยนะครับพอโดนต่อยปั้งปั๊บเนี่ยอยากจะเอาคืนพอจะเอาคืนเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเขาจ้องอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะต่อ combo ต่ออีกชุดเลยนะครับซึ่งการโจมตีของตัวบอสนะครับจะมีรูปแบบ pattern ที่ดูเปลี่ยนไปนะครับเมื่อ เขาโจมตีเราได้นะครับและเราต้องการที่จะสวนกลับนะเหมือนกับทางผู้ออกแบบเนี่ยมันรู้นะครับว่าเฮ้ยท่านโดนโจมตีปั๊บเนี่ย ถ้าคนไหนที่มีการเคลื่อนไหวหรือว่า movement นะครับในการที่จะโจมตี เอาคืนนะครับตัว pattern ของการเคลื่อนไหวของตัว monster เนี่ยจะเริ่มมีการ โจมตีที่แปลกนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะดู มีระยะประชิดมากขึ้นมันจะไม่ค่อยถอยนะครับตัวบอสเนี่ยมันจะไม่ค่อยถอยมันเพราะมันอยากจะเข้ามาหาเรานะครับแต่พอเรารักษาระยะห่างนะครับแบบใจเย็นๆมันก็จะไม่ค่อยเข้ามาเพราะมันจะรู้นะครับว่าเฮ้ยสภาพจิตใจ นะครับของผู้เล่นเนี่ยมันนิ่งเลย มันรอดูอยู่รอจังหวะรอโอกาสอยู่นะครับแต่ถ้ามันนิ่งอย่างเดียวมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมครับตัวโปรแกรมมันก็จะต้องมีการสั่งการนะครับซึ่งพอ มีการเคลื่อนไหวเมื่อไหร่นั้นแหละเราก็จะเห็นช่องโหว่นะครับของตัวบอสเกิดขึ้นได้เรียกว่าถ้าหากเพื่อนๆเจอบอสแต่ละตัวนะครับจงใช้ความนิ่งความใจเย็นนะครับถึงแม้การโจมตีมันจะดูแบบเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าตอดนิดตอดหน่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายมันก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกับผมนะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลนะครับที่เอามาพูดคุยกันกับเพื่อนๆในการเข้าสู่ตัว X3 อย่างเป็นทางการนะครับและผมก็คาดว่าในวัน2วันนี้ก็คงจะจบในตัว X3 ได้อย่างภาคภูมิใจนะครับกับตัวเกม Hollow Knight Silksong และเพื่อนๆล่ะครับมีเทคนิคหรือว่าการเล่นตัวเกมนี้ยังไงกันบ้างก็มาพูดมาบอกกล่าวกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไปสำหรับในค่ำคืนนี้ผมเองก็ต้องขอโซโล่กันต่ออีกสักนิดนะครับแต่ตอนนี้ท้องร้องแล้วเดี๋ยวก็คงจะไปหาอะไรทานรองท้องก่อนแล้วเดี๋ยวมาลุยกันต่อกับ Hollow Knight Silksong สวัสดีครับ